อันยองค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PdOverX Channel นะคะ เย้ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Wuthering Waves นะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่น Tower of Adversity นะคะเออของ patch สองจุดศูนย์ มาแล้วค่ะ เดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูกันนะคะ ว่ารอบเนี้ยจะลำใหญ่อีกไหม คือจะเม็ดไหม Wuthering Waves ชอบเม็ด บอกไปเลยนะคะว่า Wuthering Waves ชอบเม็ด ไหนดูซิว่ารอบนี้อวยอะไรบ้างนะคะ มืดหรอ แล้วคอมเมนต์ธาตุมืดนะคะ เอ้า ฮาวอก enemy ฮาวอก เอ้า แล้วให้ใช้ธาตุมืด อ๋อ คือยังไง ก็คือธาตุมืดใช่ไหม ก็คือให้ใช้ธาตุมืด ห้องขวาธาตุมืด ห้องซ้าย ห้องซ้ายธาตุแสงนะคะ ธาตุแสงบอส เจอบอสเป็นอะไรเอ่ย สายฟ้า โอเค ห้องกลางล่ะ ห้องกลางก็คือต้องการ อ๋อ แสงมืด อุ้ย แสงมืดเวอร์นะคะ บอสเป็นอะไรสายฟ้าลม ห้องล่างสายฟ้าลมห้องบนไฟเวอร์ งั้นเล่นห้องขวาก่อนละกันเนาะ ห้องขวางั้นเล่นมืดก่อน เอามืดก่อนละกันงั้นเล่น ก็ต้องเล่นใครคะก็ต้องอ๋อนี่ไหม เอมิเรีย เฮ้ย เอมิเรียอะไรอะคาเมเลีย คาเมเลียนะคะ คาเมเลียแล้วก็ใครอะคาเมเลียเล่นกับใครเอ่ย คาเมเลียเล่นกับเวเลน่าได้ไหมล่ะได้ คาเมเลียเล่นกับเวเลน่าได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะบอสเจออะไรนะ บอสเจอ อุ้ยเจอแสงงั้น เอาแบบคาเมเลียนี้ได้ไหม คาเมเลีย คาเมเลียฟินิกได้ไหม ฟินิกแล้วก็เวเลน่าจบเชิดอ่ะแต่ห้องแรกคนเดียวก่อนค่ะลืม ลืมมา คาเมเลียไปก่อน นี่แหละ คือเล่นชีฟินิกนี่แหละ หรือเปล่าจะรอดปะวะ ไม่รู้ลองไปก่อน เดี๋ยวค่อยก่อน เอาห้องนี้ เอาห้อง เอาตรงนี้จบก่อน ปึ้ง ระเบิดซอกบึ้ม นี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะ ของง่ายๆได้ไหม คือแบบ Wuthering Waves แบบชอบเม็ดอะคือเห็นมัน advance เกิน เห็นผู้เล่น advance เกิน คือผู้เล่นทุกคนก็ไม่ได้เก่งนะคะ คุณน้อง ต้องมานั่งรีห้องตลอดของไม่ได้เลิศ คือเห็นใจกันบ้าง ทุกคนไม่ได้เล่นเลิศค่ะ เนาะ คือง่ายๆบ้างอะไรบ้าง ไม่ต้องยาก บางทีก็ไม่ต้องยากขนาดนั้น เข้าใจปะ บางทีมันก็ไม่ต้องทำยากขนาดนั้นก็ได้ อือระเบิดเลย รอเลย รอเคลียร์ได้เลยค่ะโซะหมุนหมุนปั่นค่ะ ควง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  เอ๊ะทำไมนี้ไวกว่าอันแรกเมื่อกี้ งง ห้องสามก็ต้องมีตัวละครเพิ่ม เอ็ม ซี มาเหมือนเดิมนะคะ โรเวอร์มาเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว ยังป่วยอยู่เลยนะคะทุกคนมา เริ่ม ว้ายเจอใครไม่รู้ระเบิดเลยค่ะ มีผ้าคลุมเวอร์คิดคิดว่าเท่มากหรอ คิดว่าเท่มากปะคิดว่าเท่มากปะหลบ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 หมุนค่ะหมุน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 ฟาดฟาดโอ้โหแล้วกว่าจะไอเนี้ยกว่าจะไอเนี้ยฟาดอุ้ยฟาดไหลพิษฟาดไหลฮิตกระโดดมาปึ้งหลบหลบค่ะหลบตึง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 เราระเบิดเลยดีกว่าระเบิดเลยดีกว่าตึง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 หมุนหมุนต่อเราหมุนต่อเราไม่กลัวอยู่แล้วเราไม่กลัวพีเรียดปึ้งโอ้ยหลบหลบอะไรก็ไม่รู้หลบไปก่อนหลบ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 อ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนสัตว์ตาโต๊ะเปลี่ยนโคนปึ้งนี่ค่ะหิวแกล้งๆหน่อยหิวแกล้งๆหน่อยซึ่ง ปึ้งปึ้งโซะอะไรทำท่าอะไรอ่ะอ๋อล้มล้มล้มนึกว่าทำท่าอะไรนึกว่าเกียมเกียมจะฟาดอะไรหรือเปล่านี่เปลี่ยนตัวสลับตัวสลับร่างเปลี่ยนไปแล้วระเบิด ระเบิดความสวย โซะอุ้ยตลกตลกนะคะ สวยมากแต่ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เนาะ ตลกตลกนะคอของเราไม่เลิศหลบก่อนเลยหลบก่อนเลยระเบิดโซะบึ้มนี่จะตุยแล้วหลบหลบหลบเมื่อกี้เราน่าจะตีเก่งได้ปะโอเคจบเอาละ ห้องสี่ละ คือเอาไงเอาเอาไงดี เล่นกับฉางลี่ดีใช่ไหมเนี่ย คืออยากเล่นกับฉางลี่คือเดี๋ยวเราจะเอาเออต้องแข่งไปห้องกลางหรออยากลองอยาก test ระบบอะอยาก test ระบบเล่นกับฉางลี่ดูอะไรเงี้ย test ระบบละกันเนาะ อ๋อนี่แหละคาเมเลียฉางลี่เวลีน่าขอให้ได้ ขอให้รอดนะฉันว่าต้องรอดแล้วแหละ ขอให้รอดขอให้รอดมา แล้วเจอแล้วฉันไม่ชอบอีนี่เลยฉันไม่ชอบอีนี่เลยอ่ะคือแบบนึกออกปะ ใครชอบอีนี่บ้างฉันถามหน่อยไม่มีหรอกปะใครจะไปชอบอะไรกับอีเนี่ยอีนี่มันชอบเบสอ่ะแล้วแบบ โอ้โหแล้วฟาดฉ่ำมากอีเนี่ยอีเนี่ยมันชอบตีตัวฉันกระตุกอ่ะน่าดูดูทำอะไรไม่รู้ทำอะไรไม่รู้ปึ้งปึ้ง โซะโซะ ปึ้งโอ้โอ้ทำอะไรทำอะไรปะอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะโอ้ดูมันดูมันดูมัน แล้วเดี๋ยวมันก็ไอ้นี่ฉลามันฟาดฉลามันฟาดฉลาดู ฉันจะรอดจากราไหมเนี่ยอือ ไม่รอดก็ต้องรอดนะคะ ภาวนาเอาภาวนาเอา ภาวนาไม่ได้ด้วยคือต้องเล่นเอง อืมโอ้ยดูมันตบดูมันตบกึ้งหลบหลบปึ้งเนี่ยแล้วมันก็เป็นสะอย่างเงี้ยฉันจะรอดได้เหรอสามดาวสามอ๋อดูมัน สามดาวไม่เอานะทุกคนเอาผ่านเอาผ่าน เอาแค่ผ่านเอาแบบเอาเล่นผ่านได้เอาพอแบบดูมันเปลี่ยนแล้วค่ะ มันเปลี่ยนแล้วค่ะมันเปลี่ยนศาสตราแล้วค่ะหนู เล่นเอาจอยเวอร์ อีนี่ชีจะเล่นคนเดียวนะคะ ชี วายอ๋อชีเล่นคนเดียวเลยค่ะ ชีจะเล่นคนเดียวค่ะดูออก เออขอระเบิดก่อนรอบนึงรอบนึงดูมันดูมันมันจะไอ้นี่ให้ได้ไงคือมันจะ ตีเราแบบล้มไม่ได้ไง คือเราไม่ล้มไม่ได้เลยเรียงไงก็ไม่ได้สามดาวขอห้องเนี้ยต่อยต่อยแล้วกันคือเราไม่อยากรีอ่ะเอางี้นะพูดก็พูดเถอะ คือไม่อยากรีมากไม่อยากรี เราจะเล่นแบบได้เท่าไหร่เท่านั้นเอาเท่านั้น คือไม่ได้เราสี่สิบวิสี่สิบวิใครจะไปทำได้เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวชีจะเม็ดต่อเดี๋ยวชีลุกมาชีก็เม็ดต่ออีเนี้ย ชีลุกมาชีเม็ดเลยเอาละเริ่มแล้วนั่นต่อยแล้วต่อยล้มแล้วต่อยล้มแล้วเห็นไหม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 อืออืออือหลบเลยโอ้ยเนี่ยแล้วมันก็เป็นซะอย่างเงี้ยมันก็เป็นซะอย่างเงี้ย
日向ぼっこの時間。
สามดาวเอาง่ายๆไม่ให้ แล้วดูมอนทำให้ใครเล่น อภินิหารเล่นเออ
逃げ切れるかな。
แล้วตีตัวกระตุกป้าตัวกันตีก็ไม่มีให้ตอนเนี้ยอยากได้ตัวกันตี ก็ไม่มีให้อีก จะบ้า โอ้โหทำอะไรให้ป้าดูดูดูโอ้โห แกทำอะไรอ่ะ หมดแล้วสองวิถ้าฉันตบทันนี่เลิศอยู่นะเนี่ยแต่ฉันตบไม่ทันไง อุ้ยถ้าฉันเล่นดีๆสักรอบนึงอาจจะตบทันนะอ้าวอุ้ยทันเฉยเลย ระเบิดตัวคาเมเลียช่วยชีวิตมาก เกือบไม่ทันอ่ะคุณอาโอเคผ่านสามดาวค่ะห้องขวาผ่าน แบบฉิวเฉียดเวอร์เฉียดฉิวฉิวเฉียดมาห้องซ้ายห้องซ้ายเป็นธาตุแสงนะจ๊ะห้องซ้ายเป็นธาตุแสง oh my god ธาตุแสงเราก็ต้องเล่นใครล่ะเราก็ต้องเล่นเล่นแม่มังกรสาว แม่มังกรสาวดาวยั่วดาวสะบัดอะ มาค่ะ แม่มังกรสายเดียวก่อนเนาะ อาวุธก็ Battle Pass เลยค่ะอาวุธ Battle Pass ซ้อนสี่นะคะตลกตลกนะคะ ตลกตลกขำๆปึ้งโชว์งูไปค่ะ โชว์งูสนั่นโอ้โอ้เหลือตัวเดียวปึ้งตุยตุยไหมตุยไหมตุยตุยไม่ตุยตุยหน่อยตุย อ้าวมีหลาย phase มีสอง phase มีสอง phase คือจะมีสอง phase ให้ได้อยู่อย่างนั้น อยู่อย่างนั้น Solar Beam นี่เป็นไงไม่เจ็บ โอ้ยตีคนเดียวนานมากเลยอะ แม่มังกรสาวเรา แม่มังกรสาวเรา คือ ช่วยหน่อยค่ะเอ็กโคช่วยหน่อย ปึ้งชีสให้มันจบ ปึ้ง โอเคห้องสองห้องสองสายเดียวต่อสายเดียวสนั่นมา โอเค รอดรอดรอดปึ้ง โซเออดีติดคิดติดคิดให้อยู่ติดคิดให้อยู่ มารวมกลุ่มกันได้ไหมหนูมารวมกลุ่มกันได้ไหมลูก มารวมกลุ่มเออรวมกลุ่มรวมกลุ่ม group up with me จะได้ยิง beam ทีเดียวยิงเลยดีไหมเนี่ยยิงเลยก็ได้ยิงเลยก็ได้ปึ้ง แล้วมันมีอีกไงแล้วมันมีอีกโอ้ยตัวใหญ่ มีตัวเล็กก็ต้องมีตัวใหญ่เออนั่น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 ตีเจ็บด้วยตัวเล็กตีเจ็บตัวใหญ่ตีเจ็บไปซึ่ง โอ้โหเราจะยิง beam ยังไงให้เจ็บ ยิง beam ยังไงให้เจ็บดูเจ็บบ้างไหมไม่เจ็บเลยค่ะโอ้ตาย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 จะบ้าจะบ้าเออหลบหลบอุ้ยหลบไปได้ด้วยหลบไปได้ด้วยโอเคปึ้ง Solar Beam ต่อคือเจ็บปะ ไม่เห็นเจ็บเลยอ่ะ โอ้โห คือไม่เจ็บเลย อ่ะชี้หน่อยลูกโอเคจบ เฮ้อห้องสามนะคะห้องสามชวนโลเวอร์มาเลยค่ะ เอ็ม ซี มาโอ้จะบ้าโอเคเลิศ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  ไปเดี๋ยวโลเวอร์เล่นก่อนละกันโลเวอร์โซไปก่อน โซไปก่อนใครค่ะบับแกล้งๆจะได้นี่หน่อยเออกระโดดปึ้งรีบเปลี่ยนตัวได้แล้วเปลี่ยนตัว หลบปึ้งโซะโซะดึงหมุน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 เปลี่ยนตัวหน่อยค่ะโอเคสวยงามระเบิดตูมอุ้ยคีสวยงามมากอันนี้สวยมากนี่แหละนี่แหละปึ้ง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  ป้ามเดี๋ยวตอนนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบิ๊ไปหาแป๊บนึงเดี๋ยวบิ๊ไปหาปึ้งเอ้ากดผิดกดผิด เราใช้บินไปแล้วนี่หว่าอ๋อมันมันนี่ไงเรากดใช้จนมันต้องยิง Solar Beam มา บีมเบ้าเลย โอ้ยตายจบไหมเนี่ยไม่จบผมต้องมาสู้อีกตัวนี้อีกเอ๊ะคุ้นๆเหมือนเล่นรอบที่แล้วก็สู้ตัวนี้นี่ เวเดียวกันเลย เหมือนแบบเดียวมันตัวเดียวกันเลยค่ะ หลบหลบหลบไม่โดนด้วยหลบพลาดหลบพลาดนิดนึงยิงบีมโอ้บีมสองมือนะ บีมนอยเวอร์บีมตลก เอาละโอ้ยหลบหลบปึ้งปึ้งปึ้งตลกตลกนะคะตลกตลกนะคะ รอเปลี่ยนตัวนะคะ ซึ่งกว่าจะเปลี่ยนตัว ulti ไปก่อนหนึ่งแมตช์บึ้งแล้วก็เปลี่ยนตัวเป็นมังกรสาวปึ้ง โอ้โหแล้วซีบีมอ่ะขอเก็บ stack บีมก่อน ulti ด้วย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 เพื่อความแรงปึ้งสามหมื่นสี่ ปึ้งปึ้งรอยิงบีมได้เลยยิงบีมเท่าไหร่ยิงเท่าไหร่ บีมสามหมื่นสองโอ้โหไม่เข้าเลยโอ้ยนี่มันธาตุแสงนี่นาใช่ไหม ฉันว่าอีนี่มันธาตุแสงเนี่ยอีเนี่ยอีคิวปิดเนี่ย มันธาตุแสงก็เลยแบบนิดนึงวายพายุ พายุอะไรคะทอร์นาโด temple หรอโอ้โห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 พายุจริงพายุจริงพายุจริงไม่เล่นก็ยิงบีมไปเลยบามโอ้โหไม่ขี้ตลก โอเคจบ ได้อยู่ห้องสี่ เจอใครนะ เหมือนจะไม่ได้นะแต่มันมีสองตัวสองสามตัวปะเออต้องเล่นแม่มังกรแล้วก็แม่มังกรก็ต้องมากับเออเจอจือเนอะจือจือกับเอลีน่านี่แหละมาถูกต้องเจอจือก็ใช้ ใช้อะไรดีเออใช้ของนี้ไปก่อนใช้ของยีลินไปก่อนนี่แหละมาโซโซเลยโซโซเลยโอเค เริ่ม เริ่มเลยค่ะนี่อุ้ยต้องเอาให้มันรวมๆกันนะอย่าให้มันกระจายกันนะ อย่าให้มันกระจายกันนะเนี่ยต้องให้อยู่รวมๆกันไว้นะเนี่ยเราจะได้นี่ง่ายๆหน่อย จะได้แบบรวบๆง่ายๆหน่อยเออจะได้แบบ รวบง่ายๆรวมๆกันไว้ลูกรวมๆกันไว้รวมกันไว้ต้องทำให้นางรวมกันไว้ก่อนให้นางรวมกันไว้ก่อนรวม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 สิ group up มา group up ตรงนี้มา group up ตรงนี้เออ group up กันไว้ group up กันไว้ลูกรวมหน่อยรวมหน่อย ทำไมไม่รวม รวมไหมโซะบึ้ม หมูไหมไม่หมูอ่ะโอ้โหไม่ไม่ขีดอ่ะ รวมกันหน่อยจะได้ไหมจะยิงบีมจะยิงบีม จะยิงบีมปึ้งได้ไหมเนี่ยได้กี่ตัวเนี่ย โอ้โหแบบ
任せてください。
อีหนูไม่ไปรวมอ่ะแม่ห้องนี้แม่ไม่ได้สับเราแล้วค่ะถ้ายิงบีมเมื่อกี้แล้วตุยแบบตุยหมดนะคือเลิศอ่ะ คือมันจะเลิศกว่า อันนี้ไม่เลิศแล้วอันนี้ไม่เลิศละโอ้โห ไม่ตุยอีกไม่ตุยตุยยากด้วยตัวนี้ ตุยยากซะด้วยสิ อืมตุยยากซะเลย เป็นนางตุยยากซะเลยโอ้โหเฮ้ยมันตุยยากจริงเนี่ยเฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ยทำไมตุยยากขนาดนี้ อะไรก็ไม่รู้นั่นยิงบีมเลย มาแสนแปดเอาไง สู้ไม่สู้ปึ้งปึ้งปึ้ง ลบอ๋อนึกว่าจะยิงมาโอ้โหอะไรวะคือก็ตกใจไปก่อนคือเราก็ตกใจไปก่อนนี่มาค่ะสลับตัวสลับตัวสลับแล้วไปไปแล้วปึ๊บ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 มาบินบิน warp teleport ออนไลน์งงกันดิงงกันดิหลบก่อนหลบก่อนเลยโชว์หลบโชว์หลบว่าเรา step หลบเลิศว่าเรา step หลบเลิศแต่จริงๆแล้วเราไม่เลิศ เราไม่เลิศไง ulti ไปเลยเปลี่ยนเปลี่ยนปึ้งปึ้งปึ้งระเบิด ขี้หน่อยขี้ ขี้ไหมขี้ไหมสามหมื่นขี้อยู่สามหมื่นโอเคเลิศเลิศอยู่โหลเออเคาน์เตอร์ได้เคาน์เตอร์ได้เลิศถูกต้องโซล่าบี บามแสนห้า แสนห้าถือว่าเลิศ แสนห้าถือว่าเลิศนี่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  ulti ulti มายัง ulti มาหน่อย ulti มาหน่อยลูก ulti ก่อนขอ ulti ก่อนเดี๋ยวเปลี่ยนตัวเดี๋ยวเปลี่ยนตัว ulti นี่ค่ะเอาดอกไปกินค่ะ โชว์ดอกแล้วก็วาดรูปโชว์ไปดึงแมทให้เรารู้ว่าเราเป็นเด็กศิลป์เด็กศิลปะ ศิลปะศิลปะนี่นี่ warp warp teleport เลิกนอนเนาะตื่นมาตีกันมาตื่นมาตีกันมาตื่นมาตีกันเลยตื่นมาตีกันเลยตื่นมาตีกันเลยหลบหลบไม่ได้หลบไม่ได้ก็ไม่เป็นไรหลบไม่ได้ไม่เป็นไรแต่เราแต่เราแต่เราโอ้ยไปไหนอะไปไหนอะไปไหนอะยิงพิมพ์ก่อนอีนี่จะไปไกลทำไมเนี่ยฮะอือโซะปึ้งปึ้งนี่ค่ะอือหลบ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 ก่อนหลบก่อนจะมาตีอะไร ulti มาไม่ทันนะ สลับเร็วเกิน ulti มาหน่อยโอเค ulti มาแล้วไปเลยนะแจกดอกไปหนึ่งโชว์ดอกโอเคเลิศเลิศเลิศไปไปนกเรียนส่งนกเรียนไป teleport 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 ปึ้งเก่งเก่งได้ยินอยู่นะว่าโดนตีรู้เลยว่าโดนตีอยู่โซโซบึ้มโซบึ้มโซบึ้มทำอะไรปะทำอะไรปะแกทำอะไรปะนี่ teleport เลยเข้าหลังแล้วก็โชว์งูไปหนึ่งดามโอ้โหแล้วบ้า ulti คือบ้า ไม่ได้สามดาวไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรทุกคนตลกตลกเราเน้นเน้นแบบผ่านเน้นผ่านเน้นรอดเน้นโอเค เน้นโอเคโอเคสามดาวไม่เป็นไรไม่เป็นไรอยากทุบแล้วเกินมันจะยากอะไรนักหนามันจะยากอะไรนักห้องกลางมาห้องกลางเหรอห้องนี้ต้องห้ามเล่นไฟนะเพราะว่าบอสมันเป็นไฟอะเนาะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเราก็ต้องอะไรหรออ่ะ เรายังมีนี่อยู่ค่ะเรายังมีชีปืนอยู่ไงชีปืนเล่นกับอะไรล่ะชีปืนนี่ชีปืนต้องเล่นนี่ค่ะทีน้ำแข็งเล่นทีน้ำแข็งเลยละกันเนาะแล้วก็เออเอ๊ะเหลือห้องล่างเดี๋ยวดูก่อนนะขอเช็คก่อนห้องล่างสายฟ้าใช่ไหมอุ๊ยงั้นเอายีริตมาเล่นห้องบนก่อนละกันเดี๋ยวเอาน้องแว่นไปเล่นห้องล่างกับชีปืนเนาะชีเอ่อคาราโต้คาราโต้ <laughs> ยีริตมาแล้วก็นี่ค่ะที่ถูกต้องนะคะเดี๋ยวเอา
焦らないで。
เอานี่คืนเอาคืนก่อน
ゆっくり待てば敵はおのずと現れる。
เอาประจำตัวคืนก่อนถูกต้องเลิศมาพร้อมเราทำได้ทำได้ใช่ไหมเราอีกกระเทยอีกกระเทย ทำได้ในแบบ เรา
ニューアド
อีนี่
アスト。
จะต้องได้สามดาวนะอีเนี่ยรอบที่แล้วเราไม่ได้สามดาวปะ อุ้ยมันดูมันดูมันเม็ดเยอะเม็ดเยอะดูอืมเป็นสกอยเก่าดูออกอืมไปตอแหลกันค่ะ นี่นี่โอ้โอ้ตบตบนี่ค่ะสวนเลยอติก่อนอติก่อน อย่าได้ไหมขอแบบสามดาวได้ไหมแล้วอีเนี่ยชอบเม็ดเป็นไรเอ่ยนั่นดูดูดูเนี่ยชอบเม็ดมาก ลูกช่างเม็ดอือ ชาติที่แล้วกินอะไรคะกินเม็ดกินเม็ดเป็นอาหารเหรอเม็ดอมเป็นอาหารเม็ดอยู่อย่างนั้นเม็ดอยู่อย่างนั้นยิงอัดอัดนะคะยิงระยะไกลปึ้ง อ่าบามโอ้หยุดหยุด <laughs> หยุดก่อนโอเคถือว่าหยุดได้ปึ้งแต่เราบน rotation ไม่ถูกไม่เป็นไรนะ เราทำได้เราทำได้ถือว่าเราลด เราลดแล้วเราลดได้แบบของเรา ถึงไม่ได้ถึงไม่ได้แบบตัวเองก็ลดได้แบบของเราเออเอาสิ เอาสิ มา จะอะไรอีกขออันหนึ่งแบบหนึ่งก่อนแล้วค่อยเปลี่ยน star แล้วก็ ulti หลบอุ้ยไม่หลบอ่ะมันหยุดเวลาไหมมันหลบไหมเออได้อยู่ได้อยู่ ulti หลบได้อยู่หลบนี้หลบจริงนี้หลบจริงปึ้งโอ๊ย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 หลบไปก่อนหลบไปก่อนถึงไม่หลบอ๋อดูมันดูมัน มาค่ะ จะมาแมนเลยนะหยุดฉันบอกให้หยุดบึ้งนี่โซะบึ้มอุ้ย ulti มาช้าแล้วเนี่ยโอ้ยแล้วโอ้โหแล้วทิ้งรถคือยังต้องมาตีอีก คือยังต้องมาตีกันอีกบ้าปะหยุดหยุดบึ้งโซะโซะโซะบึ้งยิงยิงปืนบามง้างง้างนี่ค่ะเคาน์เตอร์โซะ โซะบึ้ม เอาไปก่อนเลย ของขวัญแสนสองแสนสองแสนสองสยองขวัญ เออ ไม่ได้แน่เลยว่ะดูทรงละไม่ได้สามดาวโอ้ยเลิกตีดิ จะทำมาตีอะไรยักหนา จะตีไปคนเดียวหรือไง เล่นตีคนเดียว ตีคนเดียวไม่เป็นเออตีกระตุกอยู่อย่างนั้นอืมโอ้โห เลิกตีตัวกระตุกก็ทำตัวที่มันแบบโดนตีแล้วเป็นตัวก็ไม่กระตุกมาได้แล้ว อยู่อย่างนั้นอืมแล้วฉันก็โดนอยู่อย่างนั้นไงอือฉันโดนอยู่อย่างนั้นฉันก็โดนตัวกระตุกอยู่อย่างนั้นโอ้โห เอาเหอะสามดาวไม่เอาแล้ว ใครจะเอาก็เอาใครจะเล่นเอาเอาเลย ลากเลยขนาดนี้ ก็จะเอาสามดาวง่ายๆเอาเพชรง่ายๆไม่ให้ไม่ให้ อยากจะยากอยากจะโอ้โหท้าทายท้าทายใครท้าทายใคร มันยากต้องยากขนาดนั้นเลยไหมมันต้องยากขนาดนั้นเลยไหม อุ้ยไม่หยุดเลิก เลิกหลบเลิกค่ะอืมนี่ไปเลย ulti ulti ใส่ปึ้ง โอ้ยดูอ๋ออีนั่นตีใครโอ้ยระเบิดนี่เองอีนี่มัน แล้วชอบมีลูกเล่นมาก ชอบมีลูกเล่นมากโอ้โห โอ้โห บึ้มหยุดหยุดก่อนอยู่เวลาอ้า ปึ้ง มายิงยิงยิงงั้นเก่งนะอยากจะเอา อยากจะวางอีดักคอเหลือเกิน มันแง้นเก่งอีสกอยนี่มันแง้นเก่ง อืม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 เออ ulti ไป เฮ้ย ulti จะมา ulti ก็ช้าอยู่ ปึ้ง ปึ้งโอ้สามดาวไปแล้ว ไม่เอาก็ได้ ไม่เอาก็ได้สามดาว <gasps> หนึ่งดาวเลยอ่ะ เชิดแล้วไง ใครค่ะหนึ่งดาวก็หนึ่งดาว หนึ่งดาวก็หนึ่งดาวโอ้ยลำไยว่ะลำไยอ่ะ ไม่เปลี่ยนแล้วไม่เปลี่ยนอาวุธแล้ว ใช้นี่ไปเลยใช้แบบ อาวุธถาวรเลย เอา energy regen ไปเลยเชิดเน้น energy regen ฉ่ำๆค่ะ แค่นั้นแหละ ก็แค่เน้น energy regen regen รีใจ มาให้หมดฉันจะดับมันให้หมดเลย มา มาเลย พวกตัวอะไรก็ไม่รู้ อืมอีพวกลูกกระจอก ห้องนี้จะได้สามดาวปะ คือมันแบบทีมเลิศเลยนะ ทีมเลิศเลยนะหรือเปล่า แต่เราอาจจะเล่นไม่เลิศเราอาจจะเล่นไม่เลิศก็ได้ เออ ของมันไม่เลิศอ่ะมันน้อยอ่ะ ของก็ทำยากทำเย็น บ้าบอคอหอยพอกเออแล้วก็กระโดดหนึ่งแมตช์แล้วก็ตียัดเลย ขนาดอีมอนกระจอกยังตายยากเลย อีลูกกระจอกมันยังตายยากเลยคุณนา แล้วภาษาอะไรกับบอส
モンテリの名にかけて。
หา แล้วบอสได้จะตายยากขนาดไหนคิดดู เออ
私が誰かわかりますか？
แล้วบอสมันจะตายยากขนาดไหน ทุกคนคิดดูสิคะ โอ้โห เปลี่ยนในนี้ก็ช้า จากจะบ้า เป็นบ้าได้เลยอ่ะ คือเล่นเกมนี้แล้วเป็นบ้าได้เลยมันเครียดเครียดอะไรก็ไม่รู้ คือคนเขาแค่อยากมาเก็บสามดาวแอบแอบอ่ะ แล้วแบบ แกทำมายากไง แกทำมาต้องแบบ คือถ้ามัน rotation ไม่เลิศคือต้องมารีหลายรอบเพื่อให้ rotation ลดลดมันไม่ถูกต้องนะเว้ยเฮ้ย นึกภาพไหมว้ายคิงคอง คิงคองนี่หยุดเลยหยุดเวลาก่อนหยุดเวลาก่อน ตึ้งตึ้งตึ้งปึ้ง แล้วก็อันนี้ปึ้ง จะมาตบหยังอุ้ยอีนี่มันจับทุ่มนะคะ มันจะใช้จังหวะไหน มันจะใช้จังหวะไหนไม่รู้แต่เจ็บมากเลยตอนนี้ยิงก่อนยิงไปก่อนว้ายอย่าพึ่งว้ายอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งนะ โอเค โอเค เอ้ย อุ้ยนึกว่าจะวนรถเมื่อกี้ เมื่อกี้เมื่อกี้นึกว่าจะเปลี่ยนทันแต่เปลี่ยนไม่ทันอ่ะฉันว่าตอนนี้แหละมันจะจับ มันจะจับเรา โอเคได้ทันอยู่ทันอยู่ทันอยู่ โอเคเลิศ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 เปลี่ยนสตาร์ก่อน โอเคเลิศเลิศเลิศว้ายดิมันมีก๊อกสองมันมีก๊อกสองจะจับให้ได้ มันมีก๊อกสามมันมีก๊อกสามอีนี่นะ มันมีหลายก๊อกอ่ะไม่ไม่ยังไงมามาอีลิงเนี่ยจับฟาดจับฟาดก้นจับฟาดก้นจับยิงก้นหยุดหยุดหยุดใช้ skill ต่างๆได้แล้วเออหลบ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 ค่ะนี่เขามี step เขามี step มัม step มัมนี่เบรกไปเลยเบรกเบรกปังปังปังโซะหนึ่งแบตแล้วก็ ulti ยัด ulti ยัดอุ้ยอาจจะทันอาจจะทันทุกคนห้องนี้อาจจะทันฉันว่าห้องนี้เรามีสิทธิ์มีสิทธิ์สามดาวสามดาวหรือเปล่าทำไมอยู่ดีก็ถึก และและช็อตนี้ช็อตนี้ช็อตนี้จบ เนี่ยทีมมันเลิศไง หรือบอสห้องนี้มันดูมีความง่ายกว่า โอ้สบ้า สบ้า ห้องแรกมันควรจะได้สามดาวด้วยซ้ำแต่อีแบบ อีมอไซค์มันเมตอ่ะทุกคนเข้าใจปะอีมอไซค์มันเมตมันเมตเราเออได้แค่นี้อ่ะโอ้อ้าว อ๋อ เออเออได้แค่นี้นะ ทุกคนอ่ะได้มาเท่าไหร่เนี่ย โอ้โห ก็เหมือนไม่ได้อันนึงปะหรือไม่ได้สองอัน อ๋อนี่ไงไม่ได้อันนึงทุกคนเราไม่ได้อันนึงก็โอเคอยู่ แต่ได้ประมาณนี้ก็โอเคแล้วนะเล่นต่อเล่นแบบ รีทีก็ประมาณนี้ก็โอเคถึงจะเก็บไม่ได้แบบสามดาวทุกห้องได้แค่นี้ก็ยังดีเพราะว่าไม่ได้แค่ห้องนี้ก็ยังโอเคอยู่แค่ห้าสิบ แต่ก็เพชรอะเนาะเป็นไงกันบ้างคะก็คือเม็ดสนั่นนะคะ Wuthering Waves ชอบเม็ดสนั่นเอางี้ คือลำใหญ่มากจะให้สามดาวก็ไม่ให้สามดาวคือยังไงอีหอยเม็ดมาก อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พีดีด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย